สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนกับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ครับว่าดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีพฤษภตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าอูรุสขึ้นมานะครับผมทายเลยว่าสภาพดวงการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็ให้ระวังครับจะโดนเคี่ยวเข็นโดนบีบงานหรือโดนบังคับทวงงานจากผู้ใหญ่เกิดขึ้นการทำงานในช่วงเดือนนี้รับรองครับว่าตัวเราเนี่ยจะเหมือนโดนใช้งานหนักหรือสภาพการทำงานเนี่ยเจอสภาพการงานที่รู้สึก มีความกลุ้มใจมีความรู้สึกโดนบังคับให้ทำงานอะไรบางอย่างที่ดูตึงเครียดมากในช่วงเดือนนี้นะครับอย่างหนึ่งนะ ท่านที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยก็ให้ระวังว่าจะมีปัญหาของการปวดหลังด้วยนะครับจากการทำงานอย่างหนึ่งก็ขอให้หาเวลาดีๆไปพักผ่อนหาเวลาว่างๆครับไปผ่อนคลายตัวเองบ้างครับจะนำพาให้ดีขึ้นนะในเรื่องของการทำงานหากท่านต้องการทราบดวงการงานของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621และโทรออกครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ